มันมีข่าวมาว่าเราอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนตัวนักแสดงในจักรวาลของ Marvel Cinematic Universe พูดให้แคบลงมาอีกนิดนึง ในจักรวาลของ Guardians of the Galaxy พูดให้แคบออกมาอีกนิดนึง ก็คือตัวของตัวนำตัวเอกของทีม Guardians of the Galaxy หรือก็คือตัวของ Star-Lord นั่นเอง เพราะมันมีข่าวว่าตัวของ Chris Pratt ที่เป็นนักแสดงที่แสดงเป็น Star-Lord เนี่ยเป็นพวกแอนตี้ชาว LGBT ครับ Film Force SHOT NEWS ผมย้อนความผมพูดอย่างนี้ก่อนแล้วกันว่าไอ้ข่าวนี้มันมาจากอะไร มันมี ประเด็นเรื่องหนึ่งครับ มันมีเรื่องหนึ่ง ที่ Twitter มีผู้ใช้คนหนึ่งเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนตัวนักแสดง Star-Lord ครับ เพราะว่าเขาไปเห็นข่าวว่า Chris Pratt เนี่ยเขาไปเป็นสมาชิกที่อยู่ในโบสถ์ที่แอนตี้ชาว LGBTQ ซึ่งนี่ก็เป็นข่าวที่ลือออกมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ลือกันมาพอมันเป็นข่าวลือเนี่ยมันไปไกลมากกันไปเร็วมากโดยเฉพาะข่าวร้ายนี่มันไปเร็วมากๆเลยครับและตัวของ James Gunn นะฮะที่เป็นผู้กำกับ Guardian of the Galaxy เนี่ยก็มีการออกมายืนยันแล้วครับว่าตัวละคร Star-Lord เนี่ยจะยังคงเป็น Chris Pratt ตลอดไป ถึงแม้ว่าจะมีข่าวเสียหายๆแบบนั้นออกมาล่าสุดเป็นประเด็นร้อนใน Twitter นะครับที่มีผู้ใช้คนหนึ่งเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนตัวนักแสดง Star-Lord นะครับแต่แล้วผู้กำกับอย่าง James Gunn เนี่ยก็ได้มาแสดงความเห็นปกป้อง Chris Pratt ด้วยตัวเองครับเนื่องจากก่อนหน้านี้มีคนกล่าวว่า Chris Pratt นั้นเป็นสมาชิกของโบสถ์ที่เกลียดชังบุคคลรักร่วมเพศครับโดย James Gunn นะครับได้ตอบกลับว่าเพื่ออะไรเพราะว่ามันเป็นความเชื่อผิดๆที่ถูกแต่งขึ้นมานั่นเองหรือเพราะเป็นเรื่องโกหกที่มีคนบอกคุณมาตัวของ Chris Pratt เนี่ยจะไม่ถูกแทนที่ในฐานะ Star-Lord แน่นอน และถ้าเขาต้องไปจริงๆแล้วก็เราทุกคนก็จะไปกับเขาด้วย และหลังจากนั้นก็มีผู้ใช้คนหนึ่งนะฮะก็มาตอบกลับข้อความของ James Gunn เนี่ยว่าทำไมคุณถึงยังใจเย็นที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของโบสถ์รักร่วมเพศนั้นล่ะ หรือเพราะเขาทำเงินให้คุณเหรอ ตัวของ James Gunn ก็ตอบกลับไปครับว่าเขาไม่ใช่ส่วนหนึ่งของพวกนั้นครับผมรู้จักโบสถ์ที่ Chris Pratt ไปประจำแล้วคุณรู้ไหมล่ะว่าเขาไปโบสถ์ไหนก็คงไม่รู้สินะเพราะไปฟังจากคนอื่นมาและจากคนอื่นอีกทีแล้วก็จากคนอื่นคนอื่นอีกทีไงล่ะ และก็มาตัดสินว่าโอ้ใช่แล้วฉันจะเชื่อเรื่องแย่ๆในโลกออนไลน์ที่ดาราคนนี้ทำนี่คือสิ่งที่ผู้กำกับอย่าง James Gunn นะฮะได้มีการปกป้อง Chris Pratt เอาไว้ซึ่งผมก็ไม่คิดหรอกนะครับว่าตัวของ Chris Pratt เนี่ยเขาจะเป็นพวกแอนตี้ชาว LGBTQ จริงๆเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยยิ่งดาราระดับฮอลลีวูดพวกเนี้ยฮะเขาจะต้องมีการวางมาดแล้วก็มีการเปิดกว้างกับการแสดงของเขากับทุกองค์ประกอบในโลกของเขาอยู่แล้วเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ทำงานได้ต่อไปได้อีกยิ่งเป็นการร่วมงานกับสตูดิโอที่ว่าตอนนี้เนี่ยนับว่าเป็นสตูดิโอที่ มีจักรวาลที่มันใหญ่โตที่สุดในโลกอย่าง Marvel Studio เนี่ยผมว่า Chris Pratt คงไม่ทำลายชีวิตตัวเองด้วยการเป็นพวกต่อต้าน LGBTQ หรอกเขาน่าจะมี mindset อะไรสักอย่างหนึ่งที่จะปรับเปลี่ยนความคิดของเขาตรงนี้ได้อยู่แล้ว ซึ่ง James Gunn ก็มาทำหน้าที่ปกป้องในฐานะของผู้กำกับของเขาอีกทีหนึ่งนะฮะผมก็เห็นคอมเมนต์นะฮะของชาวไทยของเรามาบอกว่า อาจจะได้เห็น Star-Lord ตายใน Guardian of the Galaxy ภาคนี้ก็ได้อะไรประมาณนั้นออกมา ซึ่งผมว่าไม่ตายหรอก ยังไงไอ้ตัวที่มันจะอยู่ในแก๊ง Guardian หลักๆอ่ะผมว่า 3 ตัว 1 Star-Lord 2 Groot 3 Rocket 3 ตัวนี้มันจะต้องอยู่ ตัวอื่นอ่ะมันน่าจะตายหาได้อยู่ แต่ว่าไอ้3ตัวเนี้ยไม่น่าตายไม่น่าตายนะครับ รอคอยดูนะฮะว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร แต่ว่าอันนี้ที่ผมบอกมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแค่ข่าวลือนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นจริงเลยก็ได้นะครับ รอคอยดูกันต่อไปครับใน Guardian of the Galaxy Volume 3 ว่าจะเป็นอย่างไร หลังจากที่คุณ James Gunn เนี่ยเขาโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ต้องออกจากทางดิสนีย์ออกจากโปรเจกต์ของ Marvel Studio ไปพักหนึ่งเนี่ยผมว่าเขากลับมาดูแลทีมงานของเขาได้อย่างดียิ่งขึ้น เขากลับมาเพื่อที่จะปกป้องทีมงานของเขาได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับก็เป็นหนึ่งในผู้กำกับที่หลายๆคนนะครับเห็นศักยภาพนะฮะไปจับภาพยนตร์ตัวไหนก็ปังมากๆจับทีมฮีโร่ตัวไหนก็ปังมากๆขนาดทีม Guardian of the Galaxy ตอนภาคแรกที่ทำออกมาเนี่ยไม่มีคนรู้จักเลยนะ ไม่มีคนรู้จักทีมนี้เลยนะแต่ทำออกมาได้ปังมากๆไปจับทีม The Suicide Squad ที่เป็นทีมเดนตายที่ก่อนหน้านี้ DC ทำเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่ James Gunn จับมาปั้นใหม่ ปังขึ้นมามากๆมีการแยกซีรีส์ Peacemaker ออกมาอีก ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้กำกับมือทองที่สุดในโลกตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับกับผลงานของผู้ชายคนนี้ James Gunn ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel